สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชงกินง่ายๆสไตล์หมดนะคะ วันนี้พามากินข้าว ข้าวเย็นตีต่อเลย ตีเก้าแล้ว เพิ่งปิดร้านเสร็จค่ะ เส้น ไฟมันจะเหลกข้าวๆไปนะ เส้นมาก กินข้าวแกงส้มปลาป้องโลโก้ค่ะ <laughs> แล้วก็มีปลาว่านโทดปลาจริงจังโทด กรอบๆเลย อืม โทดไปตัวเยอะเลย แต่เอาแบ่งใส่จานไว้แค่นี้
คนนี้
มาค่ะมากินกันเลย ตักรัดเลยนะ กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แกงส้มปลาปองหลอกโอ เคยไม่เคยกินมั้ง ต้องเคยกินนั่นนะเด็กตาย
เคน
อุ้ยมีคนมาหลักนำ แสงมันจะหมาอินน้ำปองมันกลางคืนต้องเปิดไฟ มันจะเหลกข้าวแบบโลกๆไปเลย ตัวจริงไม่ได้เข้ากันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเห็นตัวจริงจะตกใจแล้ว
น่ากินไหมอ่ะตักกินกันดีกว่า
ไม่มีปักมัน ไม่อยากกินด้วย กรอบๆ
เปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะ ป้าว่าไปอยู่มาเลยแน่ว่าเปรี้ยวอะค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ แต่ คอยมีคนมีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ คอยให้กำลังใจกัน จะได้มีแรง ในการทำคลิปต่อไปมันดีๆขึ้นไปอะค่ะ สำหรับคนติดตามเพิ่มมาหนึ่งคนก็ดีใจมากเลยนะ มีกำลังใจในการทำทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็
อืมอร่อย
เป็นคนเดี๋ยวว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่ แต่ก็อยากทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ อาหารอะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นคนเดี๋ยวว่าชอบทำอาหารนะคะ บางที่พูดผิดพูดถูกก็อย่าถือสากันนะคะ
อือหือ อือหือ
มีเน็ก เน็กมาอยู่เป็นเปือน <laughs> มันสวัสดีครับเตีย สวัสดีครับ โอเค อืม อืม สั่งอะไรกัน
อร่อย
กลับไม่ออก
ค่อยๆกัดได้ดีจัง
อุ้ย ขอโทษเด้อ นะคะ
เราอยู่ในรถมา ทำไมรถมา
อีกอย่างนะมีเพื่อนๆถามว่า ใส่ทำคลิปใส่ไม่พูดกลาง คือ แหล่งกลางตรงแดงอะค่ะ <laughs> แหล่งตายก็แหล่งติดแหล่งตู้อยู่ใหญ่แหล่งกลางแล้วนะ อืม แต่ลกตัวเอง
กัดไปได้ครึ่งนึง อืม ตั้งนี้
ไม่รู้น่าเบื่อไหมนะ
อืม ตัวเนี่ย
ทำอะไรแต่ตัวเองมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะ ไม่ไหนไม่นอนนิดไหม รู้ก็รู้ก็มาก ทำอะไรแต่มีความสุขแต่ไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเลยค่ะ
ปรับนี่ปรับอะไรก็เลย
นุ้ยก็ไม่คิดนะว่า ตัวเองจะได้มาทำคลิปอะไรแบบนี้ แต่ก่อนก็ไม่กล้าทำหรอก แต่ตอนนี้ เดี๋ยววันต่อไปไม่ต้องมานั่งเสียใจอยู่นะ ว่า ใจตอนนั้นไม่ทำอันนี้ใจตอนนั้นไม่ทำอันนั้น อยากทำอะไรก็ทำไปเลย
กินไม่หมด เสียงเฮียอะไรวะกลัวพี่ เหลืออีกเดียว
ทีเล่อะเล่เล่ว่าวิดีโอมันตัดแล้วมั้ย เรียกคลิปก่อนหน้านี้กินมาม่า แล่งแต่ส่วนอยู่ตั้งนาน คลิปตัดไปแล้วตอนนั้นก็ไม่ดูใช่ไหมตาคนเตดูจะสังเกตเห็นนะ ตอนไหนมันจะเต็มถ้วยเต็มจานอยู่พอแล้วปักกิน คือกินแล้วก็แล่งแต่ถ้วยแล่งอยู่ตั้งหลายนาที อืม พอเลยเอ้า มันไม่ได้อัดนี่ว่ามันตัดไปตอนนั้นก็ไม่รู้
ก็ไม่ลืมไปเองเราลืมตัดไม่ใช่ ลืมมือเนาะ
หมดแล้ว กินเท่านี้และมือเย็น มือดึก มือเย็นหรือว่ามือดึกก็ไม่รู้
ก็เป็นมือดึกกันแล้วเลย อิ่ม
ปลาวาน ทอด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยิ้มแบบ ปันปือก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเสียง <laughs> เจ็บคอบ๊ายบายนะคะไม่ได้เป็นโควิดนะแต่ว่า <laughs> สวัสดีค่ะ